เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเจอผมอีกแล้วนะเพียบอสนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาจัดกันในโรม่านะครับ มาด้วยทุน หกร้อย บาทนะครับ วันนี้มาจัดงามๆเลยครับกับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ก็ bet ไปงามๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอครับผม มา ช็อตนี้สวยงามครับผมวายมา โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปก่อนหนึ่ง combo ต่อเนื่องไป ไม่มานะ นี่ก็มาในช่วงโบนัสไทม์นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มั่นใจใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับผมช็อตนี้ยังไงละสามร้อยห้าสิบครับผมไปต่อ โอ้โห ไม่ไหลนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงก็โอเคอยู่ วายมาอย่างนี้สวยงามดีครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอาไปก่อน combo หนึ่ง โอ้ combo ไม่ต่อเลยนะทุกคน สวย ช็อตนี้หนักแน่นอน เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาไปก่อน อย่างนั้นมาแถวหนึ่ง สวยงาม ต่อเนื่องไป มา องุ่น แถวสาม โอ้โห ไม่มาให้นะ แปดร้อยบาท โอเค พอได้ พอได้ อุ๊ย วายมา สวย โอ้โห ไม่มีนะ ไม่มีแถวสามนะเมื่อกี้ โอ้นึกว่าโดนแล้ว เมื่อกี้โดนแล้วนะ เสียดายนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ ยาวๆไป โอ้โห เต็ม เท่าไหร่ครับ พันหก แม่เจ้าโว้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ เออ คอมโบสองไป ขวานมาแถวหนึ่ง ไม่มานะ big win ไหมครับ พันหกร้อยห้าสิบบาท bet ร้อยห้าสิบ ทำเป็นเล่นไป ทุนหกร้อยนะตอนนี้บวกมาสองพันแปดนะ ได้ค่าข้าวนะครับ ได้ค่าข้าววันนี้นะ แหม ขอสักสองสามทีนะ เดี๋ยวถอยเลยดีกว่า มาช่วง bonus time นะครับ ก็มาโชว์ให้ดูนะว่า เปอร์เซ็นต์การจ่ายมันดีขึ้นนะครับ ก็แค่รู้เวลาการเล่นนะครับ ก็สามารถเพิ่มโอกาสแตกได้มากขึ้นนะครับผม ใครอยากรู้ก็ คลิกลิงก์นะครับ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ปักหมุดไว้ให้นะผม ช็อตนี้ยังไงครับ โล่ขอโล่มา แถวสาม ขอสักอันหนึ่ง โอ้โห ไม่ให้นะ แหม สองพันสี่ โอเค อีกสักสามรอบนะ ไม่มาเดี๋ยวเราถอยเลยดีกว่า ทุนหกร้อยครับ บวกมาสองพันก็โอเค ค่าข้าวนะ มื้อเที่ยง เบาๆไปก่อน มา อีกสักสองหมุนแล้วกัน มาไหม เอ้ย เต็ม เท่าไหร่ เก้าร้อยบาท เอาดิ ก็มาดีครับ เน้นๆไป สามพัน บาท ช็อตนี้ บวกมา สามพัน นะ ทุนหกร้อย ไปทุกคน มาถอยกันเลยดีกว่านะ ถ้าใครอยากได้ช่วงเวลา bonus time แบบผมนะครับ ก็กดที่ลิงก์ปักหมุดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าผม